เอาละครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมแล้วและรับประกันว่าวันนี้ตรงทุกคำถามและก็ตรงทุกคำตอบแน่นอนครับคุณสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอ
สวัสดีครับคุณต้นครับ จริงๆไม่ควรจะเชิญผมนะควรจะเชิญอาจารย์คณิตศาสตร์
ไม่จำเป็น
เพราะว่าประเทศไทยมันเป็นคณิตศาสตร์การเมือง
ผมกดเครื่องคิดเลขได้
อ๋อ ดีนะผมบวกลบผมบวกลบคูณหารได้
ผมมีปากกาให้ทด
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงต้องเป็นแคลคูลัสถอด x root square root อะไร
อ่ะเอาอย่างนั้นคำถามแรกเลยตกลงภูมิใจไทยจะอยู่กับพรรคเพื่อไทยได้อีกกี่วันครับ
อ่า ผมว่าถ้าฟังจากคุณอนุทินนะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องวิเคราะห์ <laughs> วิเคราะห์เป็นคนๆถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
คุณชัยชนกชิดชอบเรารู้แล้วว่าพูดอะไร
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้พูดพูดการพูดครั้งแรกสามเดือนที่แล้วเคยพูดแล้วนะเคยออกมาแถลงด้วยซ้ำ
เขาเคยพูดครั้งหนึ่ง
เขาแถลงกับคนรุ่นใหม่ในพรรค
ถูก
ว่าไม่เอาคาสิโนนี่เขาก็พูดอีกถูกไหมครับแต่คุณอนุทินเนี่ยยังเหมือนอยากจะประคับประคองไป
ฮะ
ใช่ไหมฮะด้วยที่ด้วยความที่ว่าหนึ่งผมไม่เชื่อว่า ตอบก่อนคุณต้นถามเลยผมไม่เชื่อว่า นักการเมืองสสวันนี้ แม้กระทั่งพรรคประชาชน พร้อมที่จะเลือกตั้งในวันนี้
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีใครอยากให้ยุบสภา
ครับ
ถูกไหมครับแม้กระทั่งเพื่อไทย นายกทักษิณ คุณทักษิณเองนายกแพทองธารเองก็รู้ว่า เวลาพรรคร่วมพรรครัฐบาลเขายุบสภาเนี่ยเขาต้องยุบตอนแข็งแรง อย่างลอเรนซ์วองเนี่ยเขารู้ว่าเขาแข็งแรง
อืม
แล้วระบบมันได้อยู่แล้วเขายุบถูกป่ะแต่ของเราเนี่ยตอนนี้เพื่อไทยยังไม่แข็งแรง นโยบายยังออกไม่เต็มที่งบประมาณยังเบิกจ่ายไม่เต็มที่งบปีหกแปดยังเบิกจ่ายอีกสองไตรมาสนะ ไตรมาส เนี่ยเนี่ยก่อนถึงตุลาเสร็จแล้วตอนช่วงต่อไปเนี่ยกำลังจะทำปีงบประมาณปีหกเก้าซึ่งใช้หนึ่งตุลาถ้าได้เบิกจ่ายสักไตรมาสสองไตรมาสครบปี
ครับ
อ่ะ ผมเชื่อว่าสสแล้วก็ นักการเมืองจะคิดว่าเอ้ยอย่างน้อยก็ไปบอกประชาชนได้นะถนนที่สัญญามาแล้วนะอะไรมาแล้ว
มีผลงานแล้ว
มีผลงานแล้วนะครับจะแจกเงินหมื่นอีกรอบนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมว่ามันยากนะคงไม่มีเงินแจกแต่ว่าอย่างนี้ไปว่าเขาเลย
ครับ
นะเขาก็อย่างเงี้ยเขาก็คิดอย่างนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากยุบสภา ถ้ายุบถ้ามันจะยุบได้ก็ยุบประมาณปีหกเก้าต้นปี
หลังจากงบประมาณรายจ่ายได้ปีหกเก้าได้ผ่านพ้นไปสักสัก
ได้สักสามไตรมาสเนี่ย สองไตรมาสของปีหกแปดกับสองไตรมาสของปีหกเก้า
อ่า แต่ปีหกเก้าขอสักหนึ่งไตรมาสก่อนอ่า
ก่อนสักหนึ่งไตรมาสถ้าเบิกจ่ายได้เร็วส่วนใหญ่มันเบิกจ่ายได้ช้าถูกไหมครับแล้วจะเลือกตั้งก่อนก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ฮะ
พฤษภามิถุนามั้ง
อ่ะถ้ายุบต้นปีเขาก็เลือกนี่แหละก่อนสงกรานต์อ่าชิงตัดก่อนอืม
ก็ ก่อนสงกรานต์ถูกไหม แต่ว่านาทีนั้นถ้ามันอยู่ได้ถึงตอนนั้นก็อาจจะไม่ยุบก็ได้
ถ้ามันอยู่ได้ถึงตอนนั้น
ใช่เพราะเพราะเพราะตอนนี้เนี่ย อ่าหนึ่งข้อสมมติฐานคือไม่อยากมีใครยุบสองเนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนยังไม่อยากออกจากรัฐบาล ด้วยเหตุผลเดียวกัน เพราะถ้าออกจากรัฐบาลปั๊บเนี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีที่ให้คุณให้โทษได้งบประมาณที่จะต้องจัดสรรลงไปการบริหารจัดการ เรารู้กันอยู่แล้วอย่างคุณอนุทินชาญวีรกุลนั่งเป็นมทหนึ่งเนี่ย บารมีกับผู้ว่ามหาศาลบารมีกับนายกอบจมหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะทิ้งตำแหน่งตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะทุกคนคิดว่าถ้าใช้ตำแหน่งตัวเองตัวเองตอนตอนเนี้ยที่นั่งอยู่ปัจจุบันอย่างพูดเรื่องปรับครม.นะ คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็ยังอยากนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานเพราะแสดงผลงานได้ ถูกไหมฮะแล้วก็ไปบอกประชาชนได้คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์กำลังลุยเรื่องอุตสาหกรรม ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราพูดถึงพรรคเล็กพรรคใหญ่เขาก็เหมือนกัน
อืม
นะก็เพราะฉะนั้นทุกคนก็ยังอยากเป็นรัฐบาล ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านไม่มีใครอยากหลุดตอนนี้ด้วยกรณีนี้แหละก็ถึงวิเคราะห์ถ้าอย่างนั้นก็วิเคราะห์ได้ว่า
ฮะ
คุณอนุทินไม่อยากออก
อ๋อไม่มีทางไม่อยากออกแน่นอน
อ่ะ ประเด็นก็คือว่า ไอ้กระบวนการที่มีข่าวลือปล่อยออกมาว่าจะไล่เพื่อไทยเออภูมิใจไทยออกเนี่ย หลายอันก็ออกมาจากเสียงของคนเพื่อไทยเอง ถูกไหมครับ เอ่อแต่คุณทักษิณยังไม่พูดอะไร
คุณทักษิณแค่พูดว่าพรรคภูมิใจไทยเขารู้ว่าเสียงรัฐบาลณขณะนี้เป็นยังไง
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเขาก็ใช้ไม้นี้แหละ หนึ่ง ต่อรองเรื่องบางเรื่อง อ่ะ สองต่อรองเรื่องตำแหน่งถ้าจะปรับครม.ใช่ไหมคุณทักษิณอาจจะบอกว่าเอากระทรวงนี้ขอกระทรวงนี้คืนขอกระทรวงนั้นหมุนหน่อยต้องอาจจะต้องเพิ่ม ไม่รู้ไทยสร้างไทยเข้ามาสักคนหนึ่งอาจจะต้องเพิ่มกล้าทำอีกคนหนึ่งไหมถูกไหมมันมันต้องมีการขยับแม้กระทั่งในเพื่อไทยเองเนี่ยผมว่าเอาเข้าจริงในเพื่อไทยเองจะขยับเยอะ
ฮะ อืม
นะเพราะคุณทักษิณเองก็ยัง อาจจะต้องตอบแทนบุญคุณบางคน อันในขณะเดียวกันคุณทักษิณเองก็อยาก พูดในแง่ดีก็คืออยากให้ นโยบายเศรษฐกิจมันขับเคลื่อนไปได้เต็มที่
คือรัฐมนตรีบางคนก็มือไม่ถึงอ่าพูดตรงๆเลย
ก็มือไม่ถึง มือไม่ถึง
อืม
คุณทักษิณก็อยากได้มือถึงถึงมาเพื่อที่ขับเคลื่อนแล้วมันจะได้เป็นผลงานที่ไปหาที่ไปหาเสียงต่อได้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดแกแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
ครับ
แกทำนู่นทำนี่ได้ ลูกสาวก็อยู่รอด รอบหน้าก็ยังอาจจะเป็นแคนดิเดตนายกอยู่
ฮะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกคนอยู่ในสภาพเนี้ย เอ่อไม่มีใครอยากออกไม่มีใครไอ้เข้าไม่มีอยู่แล้วไอ้เข้าอาจจะมีไทยสร้างไทยที่เป็นงูเห่าเข้ามาถูกไหมครับแต่ว่าส่วนอื่นมันไม่มี มันก็บวกเลขกันได้แค่นี้แหละ ทีนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดภูมิใจไทยยังยืนยัน แล้วแล้ว ต่อรองกันไม่ได้หมายความว่าตกไม่ตกลงกันไม่ได้เนี่ย คุณทักษิณก็อาจจะบอกว่าหกสิบแปดที่นั่งของภูมิใจไทยออกไป เสียงฉันก็ยังพอ
ก็หกสิบแปดออกวันนี้คุณผู้ชมอย่างนี้สสทั้งสภาตอนนี้มันมีสี่ร้อยเก้าสิบสาม
ครึ่งหนึ่งคือสองร้อยสี่สิบเจ็ด
อ่าถ้าเอาภูมิใจไทยออกกลมๆเลยเอาหกสิบแปดที่นั่ง
รัฐบาลเนี่ยตอนนี้มีสองร้อยยี่สิบเอ็ด
สามร้อย สามร้อย
สามร้อยยี่สิบเอ็ดสามร้อยยี่สิบเอ็ด
อ่าสามร้อยยี่สิบเอ็ดอืม
สามร้อยยี่สิบเอ็ด เอาภูมิใจไทยออกหกสิบแปดเหลือสองร้อยห้าสิบสาม
ก็คือเกินครึ่งมาประมาณหกถึงเจ็ด
อ่าเกินครึ่งประมาณหกถึงเจ็ดซึ่งถือว่าเสียงปริ่มน้ำ
โอ้โหปริ่มมากอ่ะ
เอางี้ดีกว่า ในในสภาล่มบ่อยแน่นอนเพราะว่า
เอาแต่เขาเอาพลังประชารัฐมาอีกมาอีกยี่สิบได้นะ
ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะกลุ่มคุณอ่ะมันก็อาจจะวิเคราะห์ได้กลุ่มคุณวราเทพรัตนากร กำแพงเพชรกลุ่มคุณสันติพร้อมพัฒน์เพชรบูรณ์เนี่ย
อ่าสองกลุ่มนี้ก็สิบแล้ว
สองกลุ่มเนี้ยถือว่าเคยสนิทสนมเคยอยู่ไทยรักไทยกับผมเคยอยู่ไทยรักไทยคุณทักษิณน่ะ
ฮะ
คุณทักษิณจะดึงได้หรือเปล่า ใช่ไหมหรือเขายังอยากจะอยู่กับลุงป้อมไม่มีใครรู้
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ก็ยังเป็นสิงเท่านะอย่าเพิ่งไป บอกว่าท่านไม่มีเขี้ยวเล็บ
หมายถึงเขี้ยวเล็บยังครบอยู่
เขี้ยวเล็บยังครบอยู่ แต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคงไม่เข้าร่วมรัฐบาลหรอก
เอาลุงป้อมไม่มาไงแต่ลูกน้องลุงป้อมมาสักสิบก็ก็ได้สองร้อยหกสิบสามแล้วอะ
มาก็ก็อยู่ที่ฝีมือท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าใช่ไหมถ้าตามข่าว
แต่อย่างนี้ครับ ที่ที่เขาโฟกัสไปที่ภูมิใจไทยเขาไม่ได้คิดเรื่องเรื่องเรื่องอะไรหรอกเขาคิดเรื่องเดียวว่าณวันนี้ภูมิใจไทยไปแสดงท่าทีว่า ขี่พรรคเพื่อไทยมากเกินไป
คือคือ อ่าก็ต้องก็ต้องอยู่ที่ท่าทีเพราะท่าทีคนอนุทินกับเปรปณีประนอมคือเอาอย่างนี้กฎหมายหลักเนี่ยที่ค้านเนี่ย Entertainment Complex เนี่ยผมคิดว่า คาสภาอยู่ ไม่ได้เอามาขึ้นมาพิจารณาหรอก
อ๋อกรกฎาก็ไม่เลื่อน
ก็ก็ไม่เลื่อน
อ่า
ผมเชื่ออย่างนั้นแล้วผมเชื่อว่า เอ่อเพื่อไทยจะใช้วิธีการที่บอกว่า ถ้าสมมุติพอยุบสภา เอาเนี่ยเป็นตัวหาเสียง แล้วถ้าได้กลับมาก็ได้ทำ ถูกไหมครับ
โอ้ วางเดิมพันขนาดจะเอา entertainment ไปหาเสียง
อ้าว ก็ก็มันก็มีเสียงพูดอย่างนั้นอยู่ ถูกไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มันเขาไม่รู้แหละว่าใครเชื่อโพลไหนอันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะนะ เออเขาเชื่อว่าเขาอธิบายได้ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเข้าไปในสภาแล้วมัน เกิดถูกโหวตสวนหนึ่งประชาชาติเขาต้องโหวตไม่ให้อยู่แล้วเพราะว่าด้วยเรื่องศาสนา สองเรื่องภูมิใจไทยใช่ไหมเอ่อประชาชนอาจจะงดออกเสียงแต่รัฐบาลเสียงในเสียงในตัวรัฐบาลเองอ่ะ คนอาจจะไม่กล้ายก ด้วย หนึ่งไม่แน่ใจว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าตีความขัดจริยธรรมหรือเปล่า อะไรมันมีอะไรอีกเยอะ ในในยุคในยุคนี้
เท่ากับทำไปทำมาอาจจะเผลอๆเหลือแค่สมมุติสมมุติถ้าเขาดันจริงๆ
อ้าว
อาจจะเหลือแค่เพื่อไทยกับกล้าทำสองพรรคที่ยก
พูด อ่าพูดง่ายๆว่าวันนั้นน่ะถ้าเอาเข้าอ่ะ แล้วภูมิใจไทยโหวตสวนหรืองดออกเสียงเนี่ย แล้วเสียงไม่ถึง
คว่ำเลย
ความความเป็นรัฐเป็นพรบที่เกี่ยวข้องกับการเงินนายกโดยมารยาททางการเมืองนายกต้องลาออก
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
หรือว่าถ้าเกิดจะดึงขึ้นไปนี้ก็คือยุบสภา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าเพื่อไทยไม่น่าเสี่ยงเรื่องนี้ มันมีกฎหมายอีกหลายฉบับที่ที่เซนซิทีฟแล้วเดี๋ยวเราคงได้กลับมาคุยกันนะ ซึ่งก็เขาคงไม่กล้าเหมือนกัน
นี่จ่อมาอีกฉบับนะครับบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะร่างพระราชบัญญัติปฏิวัติระบบการเงินนี่เตรียมตัวอีกฉบับนะครับ
ไทยไทยแลนด์เป็น financial hub
อ่าเตรียมตัวนะครับเพราะว่ามันเริ่มมีเสียงว่านี่คือร่างพระราชบัญญัติที่ยึดอำนาจการเงินทั้งประเทศไปอยู่ภายใต้เขานะ
ใช่
อ่า
ซึ่งผมก็กำลังศึกษาอยู่เหมือนกันอ่านอยู่เหมือนกัน
ฮ่าฮ่าอ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันมันจะมีปัญหาเยอะ เพราะฉะนั้นไอ้ เสียงปริ่มน้ำเนี่ยหรือเสียงยังเต็มเนี่ย กฎหมายสำคัญเนี่ยผมคิดว่า ทางเพื่อไทยอาจจะไม่กล้าที่จะดันต่อ เพราะว่ากระแสสังคมเนี่ย ยังมีความไม่ไว้วางใจอยู่ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาต้องไปฟอกตัวเองด้วยการผ่านการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ไอ้ประชามติเขาคงไม่กล้าเสี่ยง ทีนี้ในเมื่อมันเป็นสถานการณ์อย่างเงี้ย ผมก็ไม่เชื่อนะว่าภูมิใจไทยจะออกผมเชื่อว่าตอบคุยกันได้
คือจะไม่เขี่ยทิ้ง
ไม่เขี่ยทิ้งหรอก
แต่ปรับครม.ปรับแน่
ปรับครม.นะปรับอยู่แล้ว
ปรับแน่นอน
ยังไงยังไงก็ต้องปรับ
อย่างนั้นเอากระทรวงมหาดไทยคืนไหม
ผมว่าอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะจะแตกหัก เข้าใจไหม เอาเอากระทรวงพลังงานคืนจากคุณพีรพันธ์อาจจะง่ายกว่า
เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวคนก็บอกไม่ได้คุณพีรพันธ์กำลังทำเรื่องปฏิ
ไม่ผม ผมผมสนิทกับพี่ตุ๋ยผมรู้ดีแต่ว่าหมายความว่าแต่คุณพีรพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเสียงในสภาเยอะแต่คนที่อยู่ข้างหลังคุณพีรพันธ์ก็ไม่ธรรมดา อ่าถูกไหมเอาพูดกันอย่างนี้นะพูดกันอย่างนี้นะ
อ่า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 ช้าๆนะครับ อ่าอ่าอ่าช้าๆนะหนึ่ง
พูดอย่างนี้ อ่า
ปรับครม.
ปรับครม.ผมเชื่อว่าเพื่อไทยอยากดูครม.เศรษฐกิจทั้งหมด
แน่นอน เพราะฉะนั้นพลังงานอาจจะโดนดึงกลับ
อ่า
อ่าเอ่อ
เกษตรเนี่ยเป็นอยู่กล้าทำกล้าทำถือว่าเป็นพรรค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 พี่พรรคพี่พรรคน้องกันอยู่แล้ว
ถือว่าเป็นพรรคเพื่อไทยกันแล้วกัน พลังงานอาจจะโดนดึงกลับ
อ่า
มหาดไทยต้องโดนแน่ๆอยู่ในอยู่ในเกณฑ์โดน
มา มหาไทยเนี่ยมันแรงเกินไป
อ๋อ
อ่ามันแรงเกินไปเพราะว่าคุณอนุทินเขาเขานั่งเต็มที่
อ่า
ถูกไหมครับถ้าไม่งั้นเนี่ย ภูมิใจไทยจะบอกงั้นคืนคมนาคมมา
อาจจะต้องสองสองแลกหนึ่ง
อ่าซึ่งซึ่งผมว่าเพื่อไทยไม่เอาผมว่า
อ่าเพราะฉะนั้นถ้ากระทรวง
เพราะว่าเพื่อไทยมองแล้วว่าจะต้องกู้ชื่อเสียงตัวเองที่คนเชื่อว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ มาเพราะฉะนั้นจะต้องขับเคลื่อนด้วยการที่รัฐมนตรีของตัวเองเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจทั้งหมด
โอ้อย่างนั้นแทบไม่กระแทกกับภูมิใจไทยเลยไม่โดนเลย
ก็ไม่กระแทกไงก็ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดตกลงกันได้อย่างเงี้ยมันไม่กระแทก ใช่ไหม แต่อาจจะเป็นหอกข้างแคร่ไปเรื่อยๆนะ
คือคือคือที่ผมกำลังพูดคือผมพยายามจะใช้คำพูดที่ที่ที่ไม่ให้เขาบาดหมางกันนะแต่ภูมิใจไทยก็จะอยู่
เอาเราไม่ควรไปปั่นเหมือนสื่ออื่น
แต่ภูมิใจไทยก็จะอยู่ในสถานะที่ที่เราเห็นมาโดยตลอดคือพร้อมจะยื่นเงื่อนไขได้ตลอดนะ
ใช่แต่ภูมิใจไทยเองก็ จึงพูดตรงๆนะถ้าจะค้านเนี่ยก็ต้อง เอ่อ มีคำอธิบายออกมาให้ชัดเหมือนกันนะ คือ ผมผมผมน่ะเห็นด้วยนะผมไม่เห็นด้วยกับพรบร่างร่างพรบเคยคุยกับคุณต้นแล้วถูกไหมแต่เรื่องคาสิโนเนี่ยถ้ามันเป็นพรบคาสิโนแล้วมาถกเถียงกันเลยเนี่ยก็ก็เปิดฉากออกมาเลย แต่ว่าภูมิใจไทยวันนี้เนี่ยก็ยังอ้ำอึ้งอยู่ คุณชัยชนกชิดชอบอาจจะต้องมีบทความอาจจะต้องมาออกรายการอาจจะต้องบอกว่าทำไมไม่เห็นด้วย นะแล้วผมเชื่อว่าภูมิใจไทยตอนหาเสียงเนี่ยสมมติมีการยุบสภาหรือจะเลือกตั้งปีเจ็ดสิบก็ตามเนี่ย ตอนหาเสียงจะไม่จะไม่เอาคาสิโน
คือเขาก็จะสวนทางกับพรรคเพื่อไทย
ใช่เพราะเขาเชื่อว่าจะมีคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งในประเทศไทย อย่าตอนนี้อ้างไม่ได้ว่าใครเสียงส่วนมากถูกปะที่ไม่เอาคาสิโนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็จะขี่กระแสเหมือนกับที่เขาขี่กระแสกัญชาเสรีมา
กัญชา อืม
ถูกไหมครับนี้ไอ้ตรงตรงจะออกจากตำแหน่งแล้วไปเป็น รัฐมนตรีอีกปีครึ่งสองปีเนี่ยนะ เป็นสสธรรมดาเนี่ยมัน แล้ว แล้วภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนก็ไม่ใช่ว่าน้ำมันก็น้ำกับน้ำมันนะ มันคนละ
คือเข้ากันก็ไม่ได้อีก
คนละสปีชีส์อยู่แล้วถูกไหมครับ
ฮะ
และภูมิใจไทยก็เป็นคนตั้งคำถามกับพรรคประชาชนตอนที่เป็นพรรคก้าวไกลเอง
ครับ
ในเรื่องของม หนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นไอ้การทำงานในพรรค ร่วมฝ่ายค้านเนี่ย มันก็คงไม่ smooth ขนาดนั้น แล้วไอ้ขนมนมเนยการเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยมันไม่มี
คุณทักษิณเองก็รู้ใช่ไหมว่าภูมิใจไทยเอาสีแดงออกจากโลโก้พรรคเร็วๆนี้
อ้าว
อะไรที่อยู่เบื้องหลังภูมิใจไทย
เอาอันนั้นชัดอยู่แล้วคือภูมิใจไทยวันนี้เขายืนชัดแล้วเขาก็อธิบายให้ชัด มีความอธิบายว่าทำไม ซึ่งถือถือว่าฟังได้ถูกไหมแล้วพรรคภูมิใจไทยเนี่ยวันนี้เขา ยืนหนึ่งละว่าเขาจะเป็นตัวแทนของฝั่งอนุรักษ์นิยม ถูกไหมครับ
ฮะ
แล้วก็ จารีตนิยมและชนชั้นนำในในกรุงเทพและประเทศไทย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเพราะว่า ฝั่งฝั่งเนี้ยยังมีความไม่ไว้วางใจคุณทักษิณเพราะฉะนั้นวันนี้ภูมิใจไทยเนี่ยมองแล้ว พลังประชารัฐรอบหน้าเนี่ยอาจจะไม่มีถูกไหมครับ รวมไทยสร้างชาติอาจจะสร้างขึ้นมาไม่ทัน ภูมิใจไทยนะเป็นตัวที่ในการกำหนดเกมการเมือง พูดภาษาเราอ่ะคือยิงเข้าเป้ามากที่สุดอ่ะ รอบนี้เขายิงเข้าเป้าเจ็ดสิบรอบหน้าเขาอาจจะยิงเข้าเป้าหนึ่งร้อยยี่สิบใครจะไปรู้ถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดมีกระแสสร้าง นโยบายใหม่ๆออกมาอย่างพรบ ท้องถิ่นของคุณชัยชนกชิดชอบอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้กวาดเข้ามาได้มีกระแสเข้ามาด้วย
เมื่อคุณทักษิณรู้งี้ผมถามนะเอาในในในช่วงเวลาหนึ่งคุณสุรนันท์เคยอยู่พรรค เพื่อไทย
ผมตามการเมืองมาตั้งแต่เด็กอ่ะอ่ะนับนับเลขมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
ไทยรักไทย ณวันนี้ อ่ะพูดตรงๆเลยนะถ้าให้ พูดสถานการณ์ในใจคุณทักษิณอึดอัดแค่ไหน
ผมว่าคุณทักษิณก็คงอึดอัดแต่คุณทักษิณก็รู้ว่าจะต้องเลี้ยงยังไง พูดง่ายๆว่า คุณทักษิณก็รู้ว่า คุณก็มีแค่หกสิบแปดเสียงอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เขาก็รู้ว่าคุณต้องการอะไร ก็ที่เราวิเคราะห์กัน
คือเอาง่ายๆว่าคุณทักษิณ
เพราะง่ายๆคุณทักษิณหนึ่ง อยากจะ ไม่ได้อยากไล่ออกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไม่ต้องการเป็นศัตรูด้วยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาอยู่ข้างตัวไว้สองเนี่ยแต่คุณทักษิณก็ต้องหาทางตัดตอนไม่ให้มันโตถูกปะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณทักษิณต้องใช้เวลาในการที่ให้ องคาพยพของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไปลุยแข่งกับ คุณเนวิน ใน ภาคอีสาน ภาคใต้แข่งไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมภาคใต้เนี่ยผมคิดว่าภูมิใจไทยจะได้เยอะขึ้น
ฮะ
ถูกไหมฮะ ก็ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือตอน ตอนบน
เป็นหน้าที่กล้าทำไป
อ่าเป็นหน้าที่กล้าทำกล้ากล้าทำเองก็
ภาคเหนือกล้าทำไป
ก็มาซ่าอยู่ในหลายพื้นที่ในอีสาน
อ่าภาคกลางภาคกลางภาคอีสงอีสานว่าไป
อ่า อ่าว่าไป
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็ต้องใช้วิธีนี้
ฮะ
พูดง่ายๆว่าใช้เวลาในสองปีครึ่งสองปี ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อ ไม่ให้โตมากกว่านี้
นั่นแปลว่าคุณทักษิณก็ต้องไม่เติมฟืนคือเรื่อง Entertainment Complex ถ้าตราบใดคนยังคัดค้านอยู่คุณทักษิณจะต้องไม่เติมฟืนนี้เข้าไปเด็ดขาด
คือคือคุณทักษิณจะจะยื่นหรือไม่ยื่นเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นอยู่ว่าตกลงกันได้ไหมแต่ดูแล้วท่าทางจะตกลงกันไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยได้เสียงปริ่มน้ำเนี่ยผมว่าเพื่อไทยไม่กล้าเสี่ยง เอาเข้าหรอก
อืมจะเป็นไปได้เป็นไปได้นะอ่ะคุณผู้ชม
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม มันไม่งั้นมันตีหัวเข้าบ้านแล้ว ถ้าตีหัวเข้าบ้านแล้วประชาชนยังยังมีกระแสยุ่งยุ่งเนี่ยอย่าลืมนะว่า ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชน ไม่ว่าพอมันมีวิกฤตในรัฐในสภาเนี่ย แล้วคนมีความรู้สึกว่า ใช้เสียงส่วนใหญ่มาทุบเนี่ยมันเคยมันเคยมีประวัติศาสตร์แล้วผมคิดว่าเพื่อไทยได้เรียน ประวัติศาสตร์บทเรียนนั้นหวังว่านะ
ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าเนี่ยต่อเลยคือ พอมองการเมืองมันจะมองกันต่อไปเรื่อยๆ เพื่อไทยเคยมีบทเรียนแล้วแต่ถ้ายังเอามือไปแหย่กองไฟเขาว่ากันว่ารอบนี้ ตัดทุกอย่างของชินวัตรจบสิ้นจริงๆ ไอ้สิบเจ็ดปีที่ผ่านมาอาจจะน้อยไปหลังจากนี้อาจจะมากปีกว่านั้นด้วยจริงเท็จอย่างไรเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะครับแต่ช่วงนี้ไปช่วงอยู่ดีกินดีมีโปรโมชั่นสุดพิเศษรอคุณผู้ชมครับ ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอ้ระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอรี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาลหนึ่งกล่องนี้คุณผู้ชมมีสามสิบซองราคาปกตินะครับ สามพัน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท หรือเฉลี่ยแล้วตกซองละ สามสิบ บาทนิด ๆ เท่านั้น สนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า ครับ